<laughs> พูดอะไรอ่ะลูก หนูพูดอะไร ว้ายแดด แดดไหม แดดเลยอ่ะ บ้านเราแดดเลยนะ แดดเลยเนาะ โอ้ใครเตรียมขนมใส่เนี่ย ปลอกหมอนยายบีเอาไปซักเอาไว้ไหนเนาะ เอาปลอกหมอนมาให้หน่อยนะยายไหม ปลอกหมอนมาให้หน่อยนะยายบี ได้ไหมโอเคไหมมีไหม No เอ้ยอ่ะ <laughs> โดดเลยเจ็บไหม หนึ่งสอง ตั้ม กบเอฟเอฟเอ้ยตีลังกาแล้ว เอาไหมเอ้ย เห็นพี่พลอยตีลังกาหน่อย พี่พลอยตีลังกาเหมือนน้องหน่อย ตึกตึงเอาตีลังกาหน่อย พี่พลอยตีลังกาหน่อย หนึ่ง สองตั้ม วันก่อนด้วยนะนับก่อนนะ นับก่อนนะลูกนะเอาหนึ่งสองทุย one two three เอาเร็ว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 เอาพิษเร็วพิษเด็ด อ้าวขาสี่กลางดังแล้ว จ้า one one two three ตั้ม Let's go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  ไป เอาเสียงลำมาออดอ่อน ขอพรไหว้พระเจ้าใหญ่
ด้วย
เอ้ย วันทูที เอานับให้น้องอึ๊บ นับให้ตัวเองด้วยลูก วัน โอ้ยคุณหมอมาอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยตายแล้วคุณหมอ
ก็อยากกัน
โอ้โหใส่เสื้อทำไมเสื้อเป็นสีแดงล่ะลูกน้องเพชร
ดู ตำ มุน น้ำ
อ๋ออาบน้ำเหรอคะโอ้ยจะไปอาบน้ำแล้วนั่นน่ะเอ้ยรู้ได้ไง มันต้องจะไปนี่อาบน้ำ แน่เข้าห้องน้ำ เคาะก่อนเคาะดูซิมีใครไหม แม่มีไหมคะ ได้พาคุณโนแล้วก็ไปอาบน้ำพะนะ ว้ายมันจะว่า ทำไมหนูฉลาดอย่างนี้ล่ะลูก
น้ำ
อาบน้ำอีกแล้วเหรอ ทางไหนทางไหนห้องน้ำอยู่ไหนอะ ห้องน้ำอยู่ไหนอะ เคาะอ๋อไม่มีอีกแล้วเหรอ โอ้ย
น้ำ
คนนี้จะทำแล้วมันนี่ ไปไหนลูกไปไหน น้องเพชรไปไหนลูก น้องเพชรไปไหน น้องเพชรจะไปไหน
น้ำ
น้องเพชรพูดน้องเพชรต้องพูดด้วยนะว่าไปอาบน้ำน้องเพชรไปไหน น้องเพชรจะไปไหน
น้ำ
อาบน้ำพี่พลอยบอกว่าอาบน้ำพี่พลอยเก็บผ้ามา นี่เก็บผ้านี่เนี่ยผ้าโอ้เหยียบแล้วน่ะเอาขึ้นมา มา
ไปกันป่า
ผ้าไป
นู่น
นู่น ทางไหนทางไหน
เก็บผ้า
เก็บผ้า เก็บซักผ้า
อาบน้ำก่อน
อาบน้ำก่อน แดดไล่ยายหนูแล้ว แดดไล่ยายหนูแล้ว
ก็ไล่วัว
ยายหนูอ้อจะสุกยาสุกยาสุก อุ้ย สุกก็ได้บ้างหันไปว่าไปซื้อผู้นี้ย่างไว้ ย่างไว้ซื้อ จับไปอยู่ ไปไปปล่อยให้น้องลงก่อนให้น้องลงก่อน มามาโอ้มาขอโทษขอโทษยายขอโทษยายขอโทษยายดึงซะแรงเลย เออ บ่ดึงแรงบ่ได้ย่านเป็นซุกน้อง แต่ก็เลยดึงไว้ <laughs> พลอยรักกันลูก รักกันนะ รักกันลูกรักกัน รักกันมีอยู่กัน เออลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อึ๊บอึ๊บ อย่าเล่นได้ไหมอะลูก คุณลูกค้า ยายขอร้องว่าอย่าเล่นให้มันเปื้อนได้ไหม <laughs> มุกเจ้าเลี้ยงทางออนไลน์มุกเจ้าแม่ก็ข่อยว่าเลย แม่ข่อยก็ไล่โซ่ข่อยก็เบาอยู่สิแหละเบาน้ำเด็กหน่อยอยู่สิแหละ
ไก่ไก่
การที่เราพูดบ่อยๆจะให้เด็กฉลาดนะคะ เขาจะได้รู้ว่า อันไหน อันไหนใช่หรือไม่ใช่ อันไหนถูกหรือไม่ถูก
ไก่